ในห้องข่าวใหม่ของสำนักข่าวไทยนะคะ โดยมีพิธีกรพิเศษในการสัมภาษณ์ในวันนี้คือหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปลื้ม ไม่เจอตั้งนาน
สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไม่ตื่นเต้นนะฮะ
ก็ตื่นเต้นเจอคุณปลื้มค่ะไม่ได้เจอนาน
ไม่ผมตื่นเต้นนะยังไม่เคยสัมภาษณ์ท่านนายกแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ครบรอบ35
ค่ะใช่ค่ะ
ปีอสมทคงอยากจะเริ่มว่า ในปัจจุบันเนี่ยพอใจกับการทำงานของอสมท หรือยัง
ก็ถ้าถามในฐานะของเรียกว่าถ้าเป็นผู้บริโภคก็ต้องการการคาดหวังที่พัฒนาขึ้นแต่ถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมาก็สมท ก้าวไปเยอะมากนะคะก็เรียนว่าจริงๆก็พอใจแต่ว่าในความรับรู้ข่าวสารแน่นอนค่ะคนเราก็ได้ระดับหนึ่งก็ความคาดหวังของประชาชนหรือคนดูก็ต้องมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือสิ่งที่บอกว่าความท้าทายที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปเราก็อยากได้ในสิ่งที่ข้อมูลข่าวสารในความครอบคลุมของข่าวที่เราจะได้รับในฐานะของประชาชนคนหนึ่ง
อสมทต้องพัฒนาองค์กรอย่างไรฮะในอนาคตเพื่อให้
ค่ะ
บรรลุเป้าหมายที่ควรจะไปถึงให้ได้หลังจากนี้เนี่ย
คือฉันเรียนว่าอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าโลกเราถ้าเกิดไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนักสิ่งที่อสมททำก้าวไปก็ถือว่ามีพัฒนาการหรือว่ามีการพัฒนาไปอย่างมากก็ต้องเรียกว่าชื่นชมนะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าเรากลับไปดูว่าวันนี้เหตุการณ์รอบๆเนี่ยโลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะฉะนั้นเราเองเราจะทำยังไงให้ก้าวให้ทันกับสิ่งนั้นก็คือว่าถามว่าอสมทต้องทำอะไรก็อย่างแรกอย่างที่บอกว่าข้อมูลข่าวสารที่ต้องเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะ ทางด้านของเทคโนโลยีที่เข้ามาดังนั้นแน่นอนถ้าเราจะนำเสนอแบบเดิมเราอาจจะไม่ทันเพราะว่าวันนี้เราเองในฐานะของที่เป็นสื่อทางทีวีหรือทางวิทยุหรือสื่อสิ่งพิมพ์ก็ตามแม้ว่าตรงนี้เองก็ต้องมาทำอย่างไรที่จะเทียบกับสื่อทางอินเทอร์เน็ตที่วันนี้เขาเรียกว่าไปอย่างไร้พรมแดนดังนั้นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่ต้องปรับตัวว่าหนึ่งต้องเสนอข่าวให้ทัน
ครับ
สองในส่วนของเนื้อหาของข่าวเนื้อหาของข่าววันนี้การเปลี่ยนแปลงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ข่าวของประเทศไทยแต่ต้องเอานำข่าวสารของทั่วโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นกลับมานำเสนอนั่นก็คือความครอบคลุมมากขึ้น 3ปัจจุบันเนื้อหาของข่าวจะพูดแต่ปัจจุบันพูดถึงวิเคราะห์ข่าวปัจจุบันเท่านั้นฉันเองก็คิดว่าอาจจะไม่เพียงพอเพราะเราเองเราจะต้องเขาเรียกว่าเติมความรู้ให้กับประชาชนโดยเฉพาะในฐานะของสื่อมวลชนสิ่งที่สื่อมวลชนทำได้ดีที่สุดคือ ต้องเรียกว่าเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์นะคะสามารถพูดเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆนั่นคือสิ่งที่เราต้องการจากสื่อมวลชนที่จะแปลงข้อมูลข่าวสารและสอดแทรกความรู้สำหรับอนาคตข้างหน้าให้ประชาชนเตรียมตัวแล้วก็ให้ผู้ประกอบการเตรียมตัวเพราะข้างหน้าเนี่ยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราแล้วเราต้องปรับตัวอย่างไรให้ก้าวไปทันข้างหน้า
ไหนๆท่านนายกนั่งอยู่ในโต๊ะผู้ประกาศอยู่แล้วนี่เป็นโต๊ะอ่านข่าวนะที่นี่ทาง
ค่ะ ค่ะ
Modern 9 TV
ค่ะ
ถ้าท่านนายกเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ย หรือเป็นผู้สื่อข่าว
ค่ะ
อยากจะสื่อสารอะไรถึงประชาชนคนไทยไม่ใช่ในฐานะนายกรัฐมนตรีแต่ว่าในฐานะ ผู้ประกาศข่าว
ถ้าถามคงเอาเป็นหลักการว่าอยากจะสื่อข่าวอะไรก็คงอยากจะสื่อข่าวทั้งนะคะหนึ่งในส่วนของว่าถ้าดิฉันเป็น ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเราไม่อยากเป็นแค่ผู้สื่อข่าวเราอยากเป็นผู้ที่ทำการบ้านวิเคราะห์ข่าวก่อน
ครับ
เพราะว่าการนำเสนอข่าวต้องรู้ข้อเท็จจริงใช่ไหมคะก็เอาข้อมูลนี้เสนอกับประชาชนแต่ขณะเดียวกันเราเองเราต้องคิดถึงหัวข้อที่เสนอนั้นต้องเป็นหัวข้อที่ได้ประโยชน์ กับคนส่วนใหญ่ นะคะแล้วก็ให้ทันกับข้อมูลแล้วก็สิ่งที่ต้องการก็คือสอดแทรกในสิ่งที่ต้องเตรียมความรู้ไปข้างหน้าเพราะบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าจะเป็นข่าวของปัจจุบันซะเยอะข่าวข้างหน้าเนี่ยบางทีอาจจะในแง่ของความสนใจอาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าแต่มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับการเตรียมตัวนั่นคือสิ่งที่เป็นท้าทายของผู้เป็นอาชีพของนักข่าวว่าจะทำอย่างไรในเหตุการณ์ข้างหน้าที่คิดว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าไกลตัวเราจะทำให้รู้สึกว่าใกล้ตัวและจะมาถึงตัวเองแล้วต้องเตรียมตัวอย่างไรอันนี้ค่ะ
ทุกวันนี้ท่านมีโอกาสดูโทรทัศน์เช็คข่าวเองไหมฮะหรือมีคนรายงาน
ค่ะ ดูค่ะดูเอง
ก็ตรวจเองใช่ไหมฮะ
ตรวจเองค่ะ
ตรวจกระแสในสื่อมวลชนเองว่าเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ
พอใจกับ กระแสที่มีอยู่ในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลในการชมรัฐบาลพอใจมากขนาดไหนประเมินณเวลานี้ด้วยตัวเอง
ถ้าด้วยตัวเองเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้วแนวทางในการเสนอข่าวจะเป็นไปในทาง ที่ทางเดียวกันก็คือถ้าถามว่าการมอนิเตอร์ข่าวตอนเช้าส่วนใหญ่จะใช้วิธีมอนิเตอร์ข่าวก็จะดูทุกช่อง
ดูเองฟังเองนะฮะ
ฟังเองค่ะเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าวันนี้จะมีคำถามหรืออะไรจากสื่อมวลชนหรือคำถามจากข้อสนใจเราก็จะใช้วิธีการ ในการสแกนดูข่าวช่วงเช้าข่าวทีวีเกือบทุกช่อง
ชอบดูข่าวช่องไหนมากที่สุด
ดูทุกช่องค่ะ
ดูทุกช่องนะฮะ
ค่ะเพราะว่าจะดูส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ดูเวลาเขาจัดผังรายการเนี่ยก็จะไม่พร้อมๆกันใช่ไหมคะก็จะมีเวลาเรียงตื่นมาช่องนี้จะมีข่าวแล้วก็เปิดสลับกันไปก็จะรู้ว่าเช้านี้ต้องเปิดช่องไหนก่อน
ครับท่าน
อย่างช่อง 9จะเสนอข่าวตอนเช้าก่อน
ช่อง 9ก็ดูนะแต่ก็ดูทุกช่อง
ค่ะช่อง 9 ก็ดูค่ะ
นะฮะแล้ว
ดูค่ะแล้วก็ดูทุกช่องค่ะเพื่อที่จะดูว่าโทนของน้ำหนักข่าวไปทางไหน
ครับ
นะคะก็อันนี้อย่างที่เรียนว่าเราก็อยากได้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งแต่แน่นอนค่ะถามว่าดีไหมดีเพราะว่าการที่เราทำงานเพื่อประชาชนส่วนใหญ่ก็ต้องฟังข่าวสารดังนั้นสื่อสารมวลชนคือกระบอกเสียงของประชาชนที่ดีที่สุด ที่เราจะฟัง
ฟังคลื่นไหนเป็นพิเศษไหมฮะ วิทยุ
วิทยุเหรอคะ วิทยุเนี่ยแล้วแต่เวลา ก็ของอสมทก็ฟังค่ะ
ฟังนะฮะ
ฟังส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ถ้าฟังนี่เป็นข่าวเบรกใช่ไหมคะก็อยู่ที่บางทีอาจจะโอกาสอาจจะไม่ได้
ครับ
ถ้าถามว่าวิทยุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ฟังเพลงมากกว่าเพราะบางทีเราก็ต้องทำงานเราก็ต้องมีมุมหนึ่งของเราที่ในการที่จะลดความเครียดแล้วก็รีแลกซ์เพื่อเราจะได้
อืม
เรียกว่าหัวคิดเราก็จะได้คิด ในสิ่งอื่นบ้าง
ครับ
นะคะก็จะฟังเพราะว่าข่าวเนี่ยวิทยุจะเป็นข่าวช่วงที่เป็นเบรกข่าวต้นดังนั้นก็ต้องอยู่ที่เวลาแล้วก็ความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ มองไปในอนาคตเนี่ยในเรื่องของการสร้างความปรองดองในชาติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านมองว่าบทบาทของสื่อมวลชนนั้นควรจะเป็นอย่างไรฮะในการที่จะสร้างความปรองดองในประเทศไทย
ก็บทบาทสื่อมวลชนถ้าถามที่ฉันอยากเห็นก็คือว่าสื่อมวลชนน่าจะเป็นผู้ที่วิเคราะห์ข่าวแล้วก็เสนอข้อเท็จจริงเรียกว่าข้อเท็จจริงทุกมุมมองต้องให้ครบทุกมุมมองแล้วก็ประชาชนฟังเป็นผู้รับรู้ข่าวสารแล้วก็วิเคราะห์ว่าสิ่งไหนที่จะตัดสินใจอย่างไรแต่บางครั้งที่อาจจะมีบ้างที่อาจจะสื่อมวลชนอาจ
อืม
จะเป็นทัศนคติ
เพราะปกติมันเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งฮะ
หรือในเชิงของการวิเคราะห์ซึ่งตรงนี้ค่ะถ้ายิ่งมุมที่เราคิดว่าเป็นมุมที่จะเกิดความขัดแย้งในสังคมจากแผลเล็กถ้าเรายิ่งซ้ำเข้าไปแผลก็จะใหญ่ขึ้นฉะนั้นความปรองดองก็จะไม่เห็นถ้าเรามองว่าแผลเล็กจริงมีความขัดแย้งถามว่าในแง่ของจิตวิญญาณของสื่อมวลชนต้องเสนออันนี้ดิฉันเห็นด้วยแต่ว่ามันต้องเสนอทางออกว่าถ้าทางออกที่ดีมันก็ต้องไป
ครับ อืม ครับ
หาถามสัมภาษณ์หรือมุมมองของอีกส่วนหนึ่งว่ามีทางออกอย่างไรดังนั้นหน้าที่ของการเสนอข่าวสารนั้นก็ดิฉันก็มองว่า 1 เสนอข้อเท็จจริง 2 เสนอหลายๆมุมมองเพื่อค้นหาทางออกร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
ถามเบาๆนิดนึงว่า รำคาญไหมเวลาคนชมว่าหรือบางทีอาจจะเป็นฝ่ายที่วิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าชมว่าสวยเนี่ย
ค่ะ
มันมากไปไหมมันบ่อยไปไหมหรือมันเป็นวิธีการวิจารณ์นายกแบบอ้อมๆว่า สวยเฉยๆอะไรอย่างนี้
คือต้องไปถามคำว่าสวยนี้แปลว่าอะไร ถ้าสวยเฉยๆเช้ามาตื่นมาแต่งตัวสวยโดยที่ไม่ทำงานอย่างนี้ดิฉันก็ไม่อยากได้รับคำนี้แต่เราอยากได้รับในคำที่ว่าถึงแม้ว่าโอเคนี่คือรูปลักษณ์ถามว่าผู้หญิง
อืม
เป็นใครใครก็คงไม่ปฏิเสธเรื่องของการรักสวยรักงามนั่นก็คือสิ่งหนึ่งในการที่เรียกว่า เป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจให้เรามีความสุขไปวันๆแต่แน่นอนคุณต้องเขาเรียกว่าสร้างความสมดุลไม่ใช่ว่ามาแต่งตัวโดยที่ไม่ทำงาน
ครับ
หรือทำงานโดยที่ไม่ได้คิดซึ่งอันนี้ต่างหากเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเราห่วงในความรู้สึกของประชาชน
ครับ
ดังนั้นเราเองเราก็ไม่ได้อยากจะให้ทุกคนมาชมว่าสวยแต่อยากให้เห็นว่าเราทำงานรับใช้ประชาชนแล้วถูกใจประชาชนหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ต่างหากที่อยากได้ยิน
ครับ
ค่ะ
35 ปีครบรอบอสมทมีอะไรจะฝากถึงบรรดาชาวอสมทไหมฮะหลังจากนี้ว่าควรจะเป็นยังไงหลังจากนี้
ก็เรียนว่า 35 ปีถ้าถามว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีความพร้อมสมบูรณ์แล้วนะคะอายุ 35 ปีเป็นวัยกลางคนที่ เติมเรียกว่า เต็มภูมิของความรู้องค์ประกอบต่างๆเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์แล้วอสมทก็เช่นกันดิฉันก็เชื่อว่าจากความรู้ในการที่ผู้บริหาร ทีมงานพนักงานหรือแม้ทั้งแฟนข่าวหรือผู้สนับสนุนเนี่ยเติมพอกพูนความรู้และพัฒนามาแล้วก็เชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มีความสมบูรณ์ที่พร้อมที่จะ นำประเทศหรือพร้อมที่จะนำข่าวสารให้กับประชาชน
ครับ
นั่นเองก็ถือว่าให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมกับผลงานที่ผ่านมาของทางอสมทนะคะแต่ว่าก็ในฐานะของผู้บริโภคแน่นอนค่ะย่อมไม่ได้มีความต้องการที่หยุดนิ่งอยู่ที่เดิมก็อยากเห็นการพัฒนาการที่เรียกว่าก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้ง
ครับ
ของอสมทเพื่อที่จะสุดท้ายแล้วต้องกลับมาหาคำตอบว่า1คือความรับผิดชอบต่อสังคม2การที่จะทำอย่างไรให้องค์กรความรู้และการพัฒนานี้กลับคืนสู่ประชาชนคนไทยเพื่อความก้าวหน้าของประเทศไทยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ35 ปีนะครับอสมทนะครับเราจะไปชมเป็น MV นะครับก้าวนี้เพื่อเธอ